สวัสดีครับผมซัปเปอร์ไซ Thaimosa นะครับผม ก็วันนี้ อ่าผมมากับธีมนะครับหัวข้อในคลิปวันนี้คือวันตรุษจีนนะครับวันนี้เป็นวันจ่ายนะครับคืนนี้เป็นวันจ่ายตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับเป็นคืนวันพุธนะครับผม อ่ามารีวิวรีวิวของไหว้กันนะครับผมไปซื้อของไหว้ มามีนี่บะหมี่แห้ง เส้นหมี่ก็ได้นะครับเส้นหมี่แล้วก็เป็นชุดเนื้อย่างนะครับว่าผมชอบกินเนื้อย่างและเวลาไหว้เจ้าที่ผม ไม่ซื้อเนื้อสดมาต้ม นะครับแต่ผมซื้อเนื้อย่างมาก็เพราะว่า มันง่ายมันสะดวก แล้วก็อย่างที่สองผมเป็นคนชอบกินเนื้อย่างนะครับผม แล้วก็มีแอปเปิลนะซื้อมาสามลูก สาลี่ฝรั่งนะครับ แอปเปิลซื้อมาสามลูกแล้วก็เป็นส้ม เนี่ยคล้ายๆส้มโอลูกเล็กๆเป็นส้ม เป็นส้มเรียกว่าพันหลิวติงนะครับ เป็นส้มพันหลิวติงนะครับ ผมเป็นส้มพันธุ์ท้องถิ่นของไต้หวัน นะครับผมผมซื้อมาห้าลูกนะครับสามสิบเอ็ดบาท แล้วก็กล้วยนะครับ ของว่างโปรดประจำเลยของผม นะครับ แล้วก็ภาชนะใหม่ โอเค พวกค้อนกับครีมไว้ซ่อมโต๊ะ นะครับภาชนะใหม่นั่นก็คือเนี่ย นั่นก็คือชามเหล็กไว้ใส่ผลไม้สามใบ นะครับ นะครับอีกสองใบที่เหลือใช้อะไรสำหรับ ถ้วยชามลำไห นะครับผม อ่ามีชามกระเบื้องจำได้ว่ามีชามกระเบื้อง ซื้อมายังไม่ทันใช้เลย <laughs> ชามพลาสติก นะครับ เป็นชามพลาสติกนะครับ ไว้ใส่เนื้อย่างนะครับแล้วก็จาน จำไม่ผิดผมมีจานด้วยนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน น่าน่าจะ น่าจะอยู่ตู้ใช่ไหม อ่ามีจานมีชามเหล็ก ชามเหล็ก แล้วก็จานกระเบื้องกับชามกระเบื้องนะครับ โอเคเครื่องสังเวยผมมีห้ารายการนะครับสำหรับปีนี้จัดไหว้เล็กๆน้อยๆก็พออย่าไหว้ยิ่งใหญ่ไม่เอา เปลืองตังค์ <laughs> นะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวมาติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับพิธีจริงนะครับติดต่อตามได้ในไลฟ์สดนะ